จากสวนเล็กๆ กลางหมู่บ้าน สู่รสชาติที่ครองใจต่อคนที่ได้ลิ้มลอง นี่คือเรื่องราวของกล้วย OTOP ที่ไม่ได้ขายแค่รสชาติ แต่ขายความภูมิใจของชุมชน
คือแรกเริ่มเดิมทีเลยอ่ะ กล้วยในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมันเยอะ แล้วก็มันก็ขายได้ราคาถูก ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะของก็เหลือ ก็โดยการที่ทางอบตบางเสาธงเนี่ยเขาก็มีโครงการพาไปศึกษาดูงานที่นู่นที่นี่ที่นั่น พวกป้าก็พากันไปไปก็ไปเก็บไอเดียของแต่ละที่เขามา ก็เอามาลองมา ลองผิดลองถูกบ้านเราลองมาพัฒนาดูว่า เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้สินค้าหรือผลผลิตทางการเกษตรของเราเนี่ย มันไม่เสียหายแล้วมันมีการอัพ อัปเกรดอัพราคาเพื่อให้มันมีรายได้มากขึ้น ป้าก็เลยมารวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตอนแรกเราทำกล้วยกล้วยฉาบก่อน โดยการใช้กล้วยหอมทองผลดิบ เอามาทำกล้วยฉาบ ก็ลองผิดลองถูกกันมา ก็ตอบโจทย์ออกมาก็โอเค หลายๆคนยอมรับ แล้วก็ พอหันมาดูกล้วยน้ำว้าบ้านเราเอากล้วยน้ำว้าก็เสีย ขายก็ไม่ได้ จะทำยังไง บ้านเราก็แดดดีเนาะ อากาศดี ฝุ่นละอองก็น้อย ป้าก็เลยลองทำกันว่าเออ ลองทำกล้วยตากกันดูไหม ก็ลองทำก็ลองผิดลองถูกกันนี่แหละ แจกกันมั่ง ให้กินคนนู้นกินคนนี้กินชิมกันไปชิมกันมา ได้ดีบ้างทิ้งมั่ง ก็ลองกันมาจน ประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ ก็เลยเกิดเป็นกล้วยดีบางเสาธงขึ้นมาจนทุกวันนี้ ก็ด้วยในพื้นที่ จังหวัดสมุทรปราการเนาะ คือรวมๆไม่ระบุว่าจะเป็นบางเสาธงหรือว่าบางบ่อบางพลีอะไร พื้นที่สมุทรปราการเราเนี่ยด้วยด้วยดิน ดินของบ้านเราเนี่ยเป็นดินที่มีแร่ธาตุจาก สามน้ำ ก็คือน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม จะทำให้แร่ธาตุในดินของของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย มีค่อนข้างสูง ผลไม้ที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเราเนี่ยจะมีรส ดีรสหวาน มากกว่าที่อื่น ด้วยทางนี้ก็ด้วยการวิจัยของหลายๆสถาบันเขาวิจัยกันออกมาแล้วว่าผลไม้ที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะม่วงมะพร้าว อะไรก็แล้วแต่ที่ปลูกในเขตสมุทรปราการเนี่ยจะมีรสชาติที่โดดเด่นกว่าที่อื่น
รสชาติที่อร่อยและความภาคภูมิใจ คือก้าวแรกที่สวยงามของความสำเร็จ แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ จะทำอย่างไรให้ความภูมิใจนี้กลายเป็นความมั่นคง จะทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์จากสวนหลังบ้าน สามารถเดินทางไปสู่ตลาดที่กว้างไกลกว่าเดิม คำถามเหล่านี้คือเสียงสะท้อนจากความต้องการของชุมชนที่อยากจะเติบโตไปอีกขั้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจครั้งใหม่ ที่พลังของคนรุ่นใหม่จะเข้ามาช่วยกันค้นหาคำตอบ
จากการลงพื้นที่ครับผม พวกเรานักศึกษาจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์อยากจะขยายตลาดและขยายกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้ได้รับความสนใจจากกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัย ทางทีมงานของพวกเรานะครับผม จึงอยากจะเข้ามาถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการรับมาตรฐาน อย. ให้กับตัว product ทุกตัว ให้ได้รับการยอมรับมาตรฐาน และนำไปจัดจำหน่ายในสถานประกอบการต่างๆ เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับทางชุมชนครับ
โดยเราจะเข้ามาช่วยเก็บข้อมูลวัตถุดิบ โดยการหาค่าแรง ค่าขนส่ง และหาค่าใช้จ่ายที่เป็นวัตถุดิบอื่นๆอีกด้วยนะครับ สอนการคำนวณต้นทุนต่อหน่วย และการกำหนดราคาที่เหมาะสม เพื่อการคำนวณหากำไร เพื่อมาต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปนะภายในอนาคตอีกด้วยนะครับ และสุดท้ายเราจะมีการวางระบบให้พวกแม่ๆวิสาหกิจกล้วยดีบางเสาธง เราอาจจะนำโปรแกรมเข้ามาในการจะเก็บข้อมูลต่างๆอีกด้วยนะครับผม
ค่ะก็ด้านการตลาดค่ะ เราเริ่มต้นจากการสร้างการตลาดออนไลน์ค่ะ ทั้ง Facebook TikTok ค่ะ โดยที่เราได้เล่าเรื่องราวนะคะ ผ่านเรื่องราวของที่เราได้สัมผัสกับทางชุมชนจริงๆอะค่ะ ลงเข้าไปในตัวเพจอะค่ะที่เราสร้างเอาไว้ แล้วก็ได้มีการเพิ่มยอดขายให้กับทางชุมชนด้วยค่ะ
โครงการนี้ถือเป็นหนึ่งในพันธกิจสำคัญของทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ของเรานะครับ ที่เราได้นำความรู้จากห้องเรียนออกมาใช้ในพื้นที่จริง และช่วยพัฒนาชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม เมื่อได้ลงพื้นที่และรู้จักกับแบรนด์กล้วยดีบางเสาธง เราก็เห็นได้เลยว่ามีศักยภาพที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ ทั้งในตัวของผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ และในความตั้งใจจริงของเหล่าแม่ๆวิสาหกิจกล้วยตากบางเสาธง ที่อยากพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เราเลยยินดีมากที่ได้มีส่วนร่วมในการผลักดันในสิ่งดีๆนี้เติบโตต่อไปครับ
ก็ป้าป้าคาดหวังว่าสักวันหนึ่งสินค้ากล้วยตากกล้วยฉาบบางเสาธงของเราเนี่ยจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากสปอวและคณะอาจารย์และนักศึกษาจากสถาบันปัญญาภิวัฒน์ลงมาสนับสนุนช่วยเหลือก็หวังว่าจากนี้ไปคงจะมีคนรู้จักมากขึ้น แล้วอย.ก็จะเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าสินค้าของเรากล้วยตากกล้วยฉาบบางเสาธงหรือกล้วยดีบางเสาธงของเราเนี่ยมีคุณภาพดีจริง ป้าภูมิใจมากเลยนะได้ป้าได้เดินมาถึงตรงนี้ จากชาวบ้านกล้วยทิ้งสุกมาไม่รู้ทำไงเทให้ปลาเททิ้งเกลื่อนไปหมด แต่ตอนนี้เราไม่มีอะไรเหลือทิ้งเลย ทุกอย่างเราเก็บเอามาแปรรูปต่อยอดให้กับชุมชนเรามีรายได้ ก็นับว่าเป็นโชคดีที่มีหน่วยงานของราชการเข้ามาสนับสนุน
ความทุ่มเทสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อันเป็นความภาคภูมิใจนี้ให้ได้เติบโตด้วยความยั่งยืน การผสานกำลังของคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะนำความรู้และมุมมองใหม่ๆ มาช่วยต่อยอด ค้นหาหนทางที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ชุมชน สามารถเดินทางไปสู่ตลาดที่กว้างใหญ่กว่าเดิมได้สำเร็จ
กล้วยตากบางเสาธง เฮ้